สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูอ้อมอีกเช่นเคยนะคะ กับการเรียนนาฏศิลป์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันเรื่องของคุณค่าแล้วก็ประโยชน์ของนาฏศิลป์สำหรับนักเรียนนั้นคิดว่านาฏศิลป์หรือว่าสิ่งที่นักเรียนกำลังเรียนอยู่นี้นะคะได้ให้ประโยชน์หรือว่ามีคุณค่ากับ ตัวนักเรียนยังไงบ้างนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูอย่างแรกกันเลยนะคะ ก็คือเรื่องของคุณค่าของนาฏศิลป์นะคะ สิ่งต่างๆที่ มียาวนานนะคะ สืบทอดต่อกันมานะคะ แสดงถึงความเป็นอารยธรรม ความรุ่งเรืองของ ประเทศชาตินะคะ ซึ่งก็อาศัยองค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะ อ่าอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของงานประติมากรรมใช่ไหมคะประประติมากรรมนะคะ เป็นงานที่ แสดงถึงเรื่องของการปั้น การแกะสลัก การหล่ออะไรต่างๆนะคะ แล้วเกี่ยวอะไรกับประติมากรรมนะคะ ก็คืองาน ด้านนาฏศิลป์เนี่ยเกี่ยวข้องตรงไหนนะ เช่นการออก การทำฉาก ฉากประกอบต่างๆนะคะ ก็จะมีเรื่องของงาน ปั้นงานหล่ออะไรเข้ามาประกอบด้วยถูกต้องไหมคะอ่า ทำฉากยังไงนะคะ ถึงจะมีความสวยงามนะคะ ก็บางคนเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของการแกะสลักเข้ามาใช้ในงาน งานฉากด้วยนะคะ แล้วก็ รวมถึงสิ่งที่อยู่บน ตัวของเรานะคะ ตัวของนักแสดงนะคะ ก็คือ อ่ายกตัวอย่างเช่น เครื่องประดับนะคะ ที่จะต้องใช้การ การแกะสลักหรือว่าการปั้นการหล่ออะไรต่างๆนะคะ โดยเฉพาะบนศีรษะที่ เรานักแสดงเนี่ยจะต้องใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นยอดมงกุฎชฎาหรือว่าเครื่องประดับอื่นๆนะคะอ่ะนอกจากประติมากรรมแล้วนะคะ เราก็ยังมีเรื่องของงานจิตรกรรมค่ะ งานจิตรกรรมนะคะ เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวข้องยังไงนะคะ งานจิตรกรรมก็คืองานวาดงานเขียนถูกไหมคะ เกี่ยวข้องโดยตรงมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องของการแต่งหน้านะคะ นักแสดงเนี่ยจะต้องแต่งหน้าใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะต้องมีเรื่องของไฟเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่แต่งหน้าเนี่ยหน้าก็จะดูซีดดูจืดนะคะ ก็ต้องแต่งหน้า ซึ่งการแต่งหน้านั้นนะคะ ก็เริ่มมาเลยตั้งแต่การลง รองพื้นลงแป้งนะคะ การเขียนคิ้วเนี่ยเห็นไหมเป็นการวาดเขียนละนะคะ การลงสีตานะคะ ปัดแก้มปากอะไรต่างๆ ซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดที่ ยิบย่อยแตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่นว่าแต่งหน้าที่จะต้องแต่ง จะต้องแสดงโขนนะคะ หรือว่าต้องแต่งชุดยืนเครื่องเนี่ยเราก็จะต้องแต่งหน้าที่เข้มนะคะ เพราะว่าพอไปเจอสีชุดความระยิบระยับของชุดเนี่ยมันก็จะทำให้เอ่อถ้าเราแต่งอ่อนนะมันก็จะทำให้ดูแบบดูจืดดูหน้าจืดไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นชุดอื่นๆทั่วไปก็อาจจะ ความซอฟต์ของหน้าอาจจะลดลงมาได้นิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะด้านสถาปัตยกรรมนะคะ ฉากที่เราสร้างนะคะบางฉากเนี่ยคือมีความยิ่งใหญ่อลังการมาก มีการยกบ้านเข้ามาอยู่ในฉากก็มีนะคะหรือปราสาทราชวังอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเราก็อาศัยในเรื่องของงานสถาปัตยกรรมนะคะอะไรอีกล่ะนะคะงานวรรณกรรมนะคะอ้าวครูค่ะวรรณกรรมก็มันเป็นเรื่องภาษาไม่ใช่เหรอคะถูกต้องค่ะนะคะเรื่องภาษาก็คือมาเกี่ยวข้องยังไงเกี่ยวข้องกับการแต่งบทนะคะบทประพันธ์ต่างๆนะคะอ่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะร้อยกรองนะคะการร้องเนาะเพลงที่เขาไปร้องเนี่ยเขาก็มาจากบทประพันธ์นะคะเนี่ยแหละค่ะคือเรียกว่าวรรณกรรมนะคะ ต่อไปค่ะก็เป็นเรื่องของดุริยางคศิลป์นะคะอันนี้เป็นถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการร้องนะคะการบรรเลงเพลงนะคะที่จะต้องนำมาใช้ในการแสดงนะคะและนี่ก็ สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นคุณค่าทางนาฏศิลป์นะคะที่เกี่ยวข้องนะคะ อ่าต่อไปเรามาดูเรื่องของประโยชน์ของนาฏศิลป์กันบ้างนะคะนักเรียนอาจจะแบบเอ๊ะฉันเรียนไปนี่คือฉันได้อะไรหรือว่าฉันใช้ประโยชน์อะไรจากมันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอย่างแรกเลยนะคะนาฏศิลป์เนี่ยพอนักเรียนเรียนแล้ว นะคะได้ในเรื่องของความอ่อนโยนอ่อนช้อยใช่ไหมคะอ่าจิตใจก็อาจจะดีงามตามไปด้วยนะคะเอ่อเวลานักเรียนเรียนเนี่ยนักเรียนจะต้องเป็นไงคะนั่งหลังตรงใช่ไหมคะอ่าหลังตรงเอ่อเชิดหน้านะคะบางคนเนี่ย บุคลิกไม่ค่อยดีนะคะอาจจะแบบหลังโก่งนะชอบทำหลังค่อมนะคะเดินก้มหน้าก้มตานะพอมาเรียนนาฏศิลป์ก็ได้ฝึกนะคะบุคลิกที่ดีขึ้นไปด้วยนะคะนาฏศิลป์ค่ะให้ในเรื่องของความบันเทิงใช่ไหมคะนักเรียนเนี่ยแน่นอนว่านักเรียนคือชอบนะเรื่องของความบันเทิงนะเพราะว่าเป็นการผ่อนคลายความเครียดใช่ไหมคะอ่านาฏศิลป์ต่างๆนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นการฟ้อนการรำการแสดงที่เป็นเรื่องราวต่างๆนะคะโขนลิเกฟ้อนรำเนี่ยนะคะแน่นอนว่าให้ความบันเทิงกับ ผู้ชมนะคะ หรือว่าพวกเรานะคะ ค่ะ และนาฏศิลป์เนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญทางเรื่องของงานพิธีกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ตั้งแต่พระมหากษัตริย์ลงมาจนถึงบุคคลทั่วไปนะคะ ล้วนแล้วแต่จะต้องใช้นาฏศิลป์ในพิธีกรรมทั้งสิ้นนะคะ แม้กระทั่งเรานะคะ เป็นไงคะ ถ้า เอ่อ อย่างบางคนเนาะก็จะแบบว่า ไปแก้บนนะคะ บนอะไรนะ ไปบอกไว้ว่า เอ่อ บนรำหนึ่งชุด จะ จะมารำเองหนึ่งชุด หรือว่าจะหารำมาหนึ่งชุด หรือว่า อุ๊ย จะจัดรำชุดใหญ่ บางคนก็แบบมีหัวหมูด้วยนะคะ บางคนก็แบบบนลิเก อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแล้วแต่เนาะว่า อ่า ความต้องการของผู้ที่จะใช้นาฏศิลป์ตรงนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของพิธีกรรมนะคะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อสิบโทธนพลคงอิวครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี รับราชการในสังกัดกระทรวงกองทัพบก ในส่วนของความสำเร็จในด้านงานนาฏศิลป์นั้นนะครับ ขออนุญาตเท้าความไปเมื่อพี่เป็นนักเรียนม.ปลายนะครับ ได้รู้จักกับคุณครูอ้อมธริตีข้างมั่งมี หรือว่าคุณครูอ้อมธริตีประสิทธิ์ไทยของพวกเรานะครับ อาจารย์ท่านนี้เป็นคุณครูนาฏศิลป์คนแรกของชีวิตที่ทำให้รู้จักคำว่านาฏศิลป์ที่แท้จริงมันเป็นอย่างไรคำว่านาฏศิลป์ไม่ได้มีแค่ในบทเรียนหรือว่าตำราเรียนคำว่านาฏศิลป์นะครับมันมีแขนงแล้วก็ความหลากหลายของมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการแสดงด้านบนเวที ทักษะการแข่งขัน รวมไปถึงการวางแผนการแสดงในแต่ละชุดจะต้องเริ่มต้นจากอะไร ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าใบหน้าแล้วก็ทรงผม ตลอดระยะเวลา สามถึงสี่ ปีที่ศึกษาอยู่กับคุณครูอ้อมนะครับ ได้เก็บเกี่ยวความรู้แล้วก็ประสบการณ์พอสมควรนะครับนำไปต่อยอดแล้วก็พัฒนาตนเองในอนาคตเมื่อก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย ถึงแม้ตัวพี่เองจะไม่ได้ศึกษาต่อในสาขาวิชานาฏศิลป์หรือว่าศิลปะการแสดงนะครับ พี่ศึกษาในสาขาวิชารัฐศาสตร์เอกการเมืองท้องถิ่นเพื่อการพัฒนา แต่คำว่านาฏศิลป์นะครับมันถูกบรรจุอยู่ในสายเลือดในหัวใจของพี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกลมหายใจที่หายใจเข้าและออกนะครับ เราระลึกอยู่เสมอว่าเรามีเลือดของความเป็นนาฏศิลป์นะครับ เรามีทักษะเรามีความสามารถในด้านของการแสดง การแต่งหน้าการทำผมนะครับ รวมไปถึงการวางแผนการคิดโชว์ การคิดการแสดงทำให้เรามีโอกาสในการพัฒนาตัวเองในเวทีต่างๆ มากมายในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ พอพี่สำเร็จการศึกษานะครับ สิ่งต่างๆ เหล่านี้ก็มาเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่พี่ต่อยอดสู่การทำงานอย่างแท้จริงในโลกปัจจุบัน ถึงแม้ปัจจุบันนะครับอาชีพประจำของพี่จะเป็นการรับข้าราชการทหาร แต่พี่มีอาชีพเสริมที่พูดได้อย่างเต็มปากนั่นก็คือในด้านของงานนาฏศิลป์ครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะครับเป็นนักแสดงนาฏศิลป์นะครับเป็นผู้ฝึกซ้อมผู้ฝึกสอนนะครับและที่สำคัญก็คือในด้านของการแต่งหน้าทำผม มันสามารถทำให้เราเกิดเม็ดเงินในการสร้างรายได้เพิ่มให้กับชีวิตตัวของเราได้นะครับพี่ก็อยากเป็นอีกหนึ่งต้นแบบแล้วก็เป็นอีกหนึ่งไอดอลสำคัญให้กับน้องๆหลายๆคนที่มีความฝันในด้านของงานนาฏศิลป์นะครับไม่ว่าจะเป็นอนาคตอยากจะเป็นครูนาฏศิลป์ก็ตามหรือว่าสายงานต่างๆนะครับอยากจะฝากไว้ว่างานนาฏศิลป์นะครับมันอยู่ในสายเลือดและในหัวใจของน้องๆทุกคนล้วนแล้วแต่มีความฝันทั้งนั้นครับอยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนที่มีความฝันนะครับเพราะความฝันไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยนะครับอยู่ที่หัวใจของน้องๆทุกคนครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อนางสาวพนิภาบุญเขียวนะคะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์สค่ะ ปัจจุบันนะคะ พี่อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณีค่ะ ประโยชน์ของนาฏศิลป์นะคะ การฝึกนาฏศิลป์เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาคนค่ะ ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ แล้วก็ทัศนคติค่ะ แถมทำให้เรามีความรู้ทางนาฏศิลป์ ช่วยอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับนาฏศิลป์ให้ผู้อื่นเข้าใจแล้วก็เห็นคุณค่าค่ะ การฝึกนาฏศิลป์นะคะทำให้เรามีจิตใจแจ่มใสค่ะ แล้วก็กล้าแสดงออกในทางที่ดีนั่นเองค่ะ แถมยังทำให้เรามีความสามารถติดตัวทำให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็ทำให้เรามีชื่อเสียงได้ด้วยนะคะ แล้วการฝึกนาฏศิลป์นะคะ ยังทำให้น้องๆสวดทรงสวยงาม บุคลิกดี แล้วก็รู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ อย่างเช่นการแต่งหน้านะคะ เด็กนาฏศิลป์จะต้องแต่งหน้าหนา แล้วก็บ่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาด หรือว่าไม่ดูแลตัวเอง ก็จะทำให้หน้าโทรมหรือว่าเป็นสิวได้ค่ะ นาฏศิลป์ยังสร้างวินัยและความรับผิดชอบในตนเอง แล้วก็ส่วนรวมด้วยค่ะ แถมยังสามารถยึดเป็นอาชีพ เช่น ครู ศิลปิน และนักแสดงมืออาชีพค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ พี่ขอให้น้องๆมีความสุขและสนุกกับการเรียนนาฏศิลป์นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ตรีนันทราชวราชนะคะ วันนี้ตรีก็จะมาพูดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยค่ะ ในมุมมองของตรีเองนะคะ ตรีจบมัธยมจากโรงเรียนราชวินิตบางแก้วค่ะ ส่วนจบมหาลัยที่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ คณะศิลปกรรมศาสตร์เอกนาฏศิลป์ไทย แล้วก็จบปริญญาโทค่ะ เอกการตลาดนะคะ ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ มุมมองของตรีนะคะที่เกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยเนี่ยมีประโยชน์ยังไงใช่ไหมคะ จะบอกว่านาฏศิลป์ไทยเนี่ยมีประโยชน์ในชีวิตดีมากๆเลยค่ะทำให้ดีประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้นะคะ ก็เพราะนาฏศิลป์ไทยมีโอกาสได้เข้าจุฬา มีโอกาสได้ ไปเผยแพร่วัฒนธรรมที่ต่างประเทศหลายๆประเทศทั่วโลกเลยนะคะ มันทำให้เรามีโอกาสมากกว่าคนอื่นนะคะ แล้วก็ทำให้เราเปิดโลกทัศน์กว้าง ไปดูโลกภายนอก ไปดูวัฒนธรรมภายนอก ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ถ้าเรารำไม่เป็น ดีก็คงไม่มีโอกาสแบบนี้เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ มุมมองของตรีนะคะ ที่นาฏศิลป์ไทยเนี่ยมีสามารถมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไง นาฏศิลป์ไทยเนี่ยก็เขาเรียกว่ามีบทบาทในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น งานสีสัน งานขาวดำ งานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่มีนาฏศิลป์ไทย ซึ่ง จริงๆอาจจะเคยเจอผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะ อาจจะบอกว่าเต้นกินรำกินเนี่ยมันจะอยู่ได้ยังไง เลี้ยงตัวเอง เลี้ยงครอบครัวได้หรือเปล่า ซึ่งทุกวันนี้ก็พิสูจน์แล้วนะคะว่า เลี้ยงตัวเองได้ เลี้ยงครอบครัวได้ แล้วก็ทำให้เรามีความสุข ทำให้เราเนี่ยมีคุณค่าในตัวเอง เรามีความสามารถ เราทำได้ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนเลยนะคะว่าให้เชื่อมั่นในความสามารถตัวเอง เพราะว่านาฏศิลป์เนี่ย เราจบมาเราอาจจะ มีอาชีพเป็นนักแสดงนะคะ หรืออาจจะเป็นครูบาอาจารย์ ก็เป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นเลยค่ะ นาฏศิลป์ทำให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตเพิ่มมากขึ้น มีโอกาสมากกว่าคนอื่นนะคะ แล้วก็อ๋อลืมบอกผลงานของตรีคร่าวๆค่ะ ซึ่งนานมากแล้วนะคะ ถ้าเกี่ยวกับนาฏศิลป์ก็จะมีภาพยนตร์เรื่องคนโขนนะคะ แล้วก็ ละคร เรื่อง ห้องหุ่นค่ะ รับบทเป็นหุ่นนางรำนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ
สวัสดีค่ะ สุรัตน์วดี ทั่งมั่งมีนะคะ ปัจจุบันทำงานเป็นอาจารย์อยู่สาขาวิชานวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพ วิทยาลัยการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ ถามว่าวิชานาฏศิลป์ให้อะไรกับเราบ้างนะคะ ถ้ามองจากการทำงานเนี่ยก็จะเห็นว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับ การเรียนวิชานาฏศิลป์เลยนะคะ แต่จริงๆแล้วการเรียนนาฏศิลป์เนี่ยให้อะไรเราหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกสมาธิ หรือว่าฝึกให้เรามีความอ่อนช้อย มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีการเคารพครูอาจารย์นะคะ รวมไปถึงทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนไทยนะคะ แล้วก็มีความภาคภูมิใจด้วยนะ ในสิ่ง ในสิ่งที่เราเรียนนาฏศิลป์มา ในสิ่งที่เราสามารถทำได้ สามารถเข้าใจนะคะ แล้วก็มองเห็นว่านาฏศิลป์นี่แหละคือศิลป์ของคนไทย ที่ไม่ว่าจะไปที่ไหน ถ้าเรามองเห็นเนี่ย เราก็จะรู้ว่านี่คือศิลปะของคนไทย แล้วก็ ทำให้เรารู้ว่าเราเป็นคนไทยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายบรรณพลบุ้งรุ่งนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าไบรท์นะครับ ปัจจุบันนะครับเป็นข้าราชการครูนะครับ สอนในรายวิชาภาษาไทย อยู่ที่โรงเรียนวัดศรีวารีน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสองครับสำหรับนาฏศิลป์ไทยนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของไทยนะครับ มาตั้งแต่โบราณกาลนะครับ การที่เราได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของนาฏศิลป์ไทยนะครับ ก็จะทำให้เรานะครับได้มีการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตนเองนะครับ มีการพัฒนาบุคลิกภาพของตนเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันอนุรักษ์ศิลปะแล้วก็วัฒนธรรมไทยให้คงอยู่คู่กับชาติไทยสืบไปอีกด้วยครับ
อาเป็นยังไงกันบ้างคะกับการเอ่อ เรียนรู้นะคะในเรื่องของคุณค่าแล้วก็ประโยชน์ของนาฏศิลป์นะคะรวมถึงเอ่อได้มุมมองนะคะแนวคิดนะคะประโยชน์ที่เอ่อผู้อื่นเนี่ยมาถ่ายทอดให้นักเรียนได้รับรู้แล้วก็รับชมกันนะคะค่ะ เมื่อเรามองเห็นคุณค่าแล้วก็ประโยชน์ของนาฏศิลป์แล้วนะคะเราก็ควรที่จะช่วยกัน เอ่ออนุรักษ์ใช่ไหมคะสืบทอดนะคะเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะในเรื่องของการอนุรักษ์สืบทอดนะคะถ้ามีโอกาสนะคะที่จะเอ่อ ได้ทำการศึกษาหรือทำงานวิจัยนะคะในเรื่องของเอ่อการแสดงต่างๆเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นการดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้านักเรียนเอ่อเรียนรู้กันไปนะคะนักเรียนนำไปใช้นะคะประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะหรือนักเรียนอาจจะนำไปแสดงให้เพื่อนได้รับชมในโอกาสต่างๆนะคะหรือว่าให้คนรอบข้างให้คนในสังคมเนี่ยได้รับชมในโอกาสต่างๆนะคะก็จะมีนักเรียนหลายๆคนนะที่เอ่อทำประโยชน์นะคะเรียกว่าเป็นผู้ที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมเลยนะคะในเรื่องของด้านนาฏศิลป์นะคะก็ไปทำการแสดงนะคะอาจจะเป็นเวทีวัฒนธรรมนะคะเวทีถนนคนเดินหรือว่าในงานสำคัญต่างๆของชาตินะคะอันนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะการไป ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะนักเรียนอาจจะไปนั่งชมการแสดงถ้าชมการแสดงเฉยๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ ช่วยในการเผยแพร่นะคะอ่าทำยังไงถึงจะไปถึงขั้นเผยแพร่นะคะนักเรียนอาจจะไปเล่าเล่าต่อนะคะเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยวันนี้ไปดู การแสดงนะคะ ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมานะนะคะไปดูโขนที่ศาลาเฉลิมกรุงมานะเรื่องราวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะถ้านักเรียนเอาไปเล่าให้คนอื่นๆฟังเนี่ยอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่แล้วนะคะก็อยากจะฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะเป็น คนหนึ่งนะคะที่ช่วยสืบทอดแล้วก็เผยแพร่นาฏศิลป์ไทย ซึ่ง มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ ก็อยากจะให้อยู่ให้ยาวนานสืบต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ครูอ้อมสวัสดีค่ะ